สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับ ครับมื้อนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะกามีแนวทางครับเป็นตัวเลขของรัฐบาลไทยเนาะครับเนาะครับ กาหลังจากปู่ตาผ้าขาวกาหายไปโดนครับ ครับมื้อนี้ งวดที่แล้วล่ะครับงวดที่แล้วเขาเจ้าครับ ถืกหลายครับถืกหมดบ้านล่ะครับเขาเจ้าก็ได้มา กามุ่น พระกามาสันเขาครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะครับครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อจะบ่ได้พลาดแนวทางเนาะครับเนาะครับครับ ตอนนี้พระเพิ่นก็สันเขาเรียบร้อยแล้วครับ อยู่ตรงอยู่ทาคือเก่าครับสำหรับ FC ผู้ติดตามปู่ตาผาขาวเนาะครับเนาะครับก็คือสิได้เบิ่งไปนำกันครับ หลังจากทางส่องเสียงยาพาเลาะก็บ่ได้ ลง ของปู่ตาล่ะครับ ก็มีโอกาสมื้อนี้แหละครับเพราะว่าเขาเจ้าถือเลขหลายครับงวดที่แล้วครับ ครับถือผู้ละแสนสองแสนพุ่นละครับครับอันนี้เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลนะครับเด้อครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมล่ะครับ ครับ ทางช่องก็เสนอเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับ ผู้มักก็จังว่าไปพวกผู้คัดก็พัดผ่านไปครับ ครับเขาไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะครับเนาะครับ เขาเจ้าก็มาหลายครับมื้อนี้ครับ สำหรับตัวเลขนะครับเด้อครับก็มีความเสี่ยงครับ อยู่ตรงไห้ตรงห้าน้ำปูตาผาขาวคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ครับมีโอกาสเนาะครับเนาะครับ ก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับทางช่องเสียงยาพาเลาะครับ ครับ ก็กำลังม่วนกันครับ ครับ ตัวเลขงามๆนะครับเนาะท่านก็จะเอินไปเบิ่งเลขเนาะครับเนาะครับเอากะสิได้เข้าไปเบิ่งตัวเลขนำกันล่ะครับสำหรับตัวเลข ครับ ครับ ครับก็ได้หลายครับ มีคนเบิ่งหลาย ครับ ก็ถือว่าเป็นการ นั่นเนาะครับเนาะครับขอขมาเพิ่นครับ ครับ หลายครับ
แล้วบัดนี้พอออกไม่ออกสาม
อ้าว ครับโอ้หลายมากหนาหลายตาครับเอาเขาไปเบิ่งตัวเลขนำกันครับ ครับตัวเลข ครับอาหารหวานข้าวเนาะครับให้ปู ครับสำหรับตัวเลขเด้อครับเด้อครับ
มา
ครับตัวเลขงามๆครับปูตา
พี่ตาอันช่อง ใหญ่ๆมา
เอานี่บ่เลขตัวหนึ่งตัวนี้อยู่น้ำหมวกนี่บ่
ช่องใหญ่จ้ะ
150นี่บ่ นี่ไหม นี่ไหม150ไหม
ผมบอกว่าเลี้ยงพระแล้วเลี้ยงคน
อ้าวนี่ครับปูตาผาขาวเด้อครับเด้อครับ ก็หลายซ่องครับมานำกันหลายซ่องครับ10ซ่องพุ่นละครับอยู่ในนี่ครับ เป็น
มาหาหมองนั่ง
เอานั่นเพิ่นถือเลขหลายครับ ผู้ละแสนสองแสน ครับ เอาปูตาผาขาว ปูตาผาขาวเด้อบัดนี้
12 ล้าน12 ล้าน
โอ้12 ล้านติ
2 ล้านตัวรางวัลใหญ่ไหม
เอา
ที่ได้เข้าไป
เอา12 ล้านครับ
ก็ถูก32 ล้านไง
ครับขอเด้อครับเด้อครับผู้ใดเห็นน้ำโตไม้ต้นไหลครับเบิ่งไปครับ
จะไปเบิ่งหลายเลยแม่
ไปบอกหลายอันหลาย
ซ่อง
บ่ได้มาเบิ่งน้ำปูโดนแล้ว บ่มีโอกาส
ยูทูบยามเดียวรอดอัน
นี่สอนบ่
ยากให้ยากหน้าอยู่
แล้วลูกก็สอนมาอีกแน่นอน
ครับเอาไปเบิ่งตัวเลข YouTube นำกันครับ กำลังพากันกินข้าวนะครับเนาะครับ ครับ
เบิ่งเบิ่งอันยูทูบอ่ะเบิ่งยูทูบอ่ะ
ครับมาเบิ่งตัวเลขธูปเด้อครับเด้อบัดนี้
เจ้าบอก
เอา
ให้มันหมานให้โชคๆมันหมานสุขคนเด้อ
นี่ครับตัวเลข 732 732เอาจับเหรียญเอาครับ
เอาหัวหมูมาไหว้ ได้ น้ำจิ้มมันได้จ้ะ
เพิ่นให้มาแล้ว 7 3 แล้วก็มี2เนาะครับเนาะครับ
ปฏิจานเจ้าเนี่ยเอา แม่มาตั้งยัง
ตั้งกล้อง
เอาหมานไผหมานมัน
กล้องก็ตั้งไว้รถ
ครับ
โอ้ยคือมีหม่องใดอันบรรยากาศ
732 732นะครับเด้อครับ
บรรยากาศงาม
ตัดเลนกับ 32
เอาแม่เอาตอนไหนเฮานั่นล่ะ
37ครับ
บ่ว่าเอากล้องเฮา
ครับห้ามครับสำหรับตัวเลข
ไม่แต่เป็นเด็กหน่อยไม่
732ครับ732ครับ
งานขวบนี้
อาหารหวานข้าวมีครบครับสำหรับปูมื้อนี้ครับจัดเต็ม
เดี๋ยวมันจะแก่งเยินมาประทายแล้ว แม่นมันกดเองบ่
ครับเอาน้ำต้นไม้ครับบ่เห็นหยังเนาะครับเนาะครับ
เออเฮาตั้งแล้ว
อันนี้เป็นปูตาผาขาวนะครับเด้อครับภูมิเจ้าที่
ได้อัน732ถือใจ
ภูมิเจ้าที่เพิ่น
ไอ้ตัวมากมันบ่
ครับ เพิ่นให้มาหลายงวดแล้วครับ
คนคิงลูกแม่หนูคนคิงหนูก็ได้ไปถามปู่
ติดต่อกันมาตั้งแต่ปีใหม่พุ่นล่ะครับเริ่มตั้งแต่ 9009มาเนาะครับเนาะครับ0990ก็ผู้ใดติดตามทางช่องเสียงยาพาเลาะครับ
ได้ว่าจะฝากไปออก อ้าวเขาคือว่าเป็น
สิเห็นไปนำกันครับ ครับ นี่ก็เป็น ห้วยเป็นห้องครับ ครับ มันเป็นทางสามผาดนะครับสามผาดเนาะครับเนาะตรงนี้เป็นห้องครับ ครับถัดไปพุ่นครับเป็นห้วยครับ
ของมัน
นี่เป็นห้วยมีสะพานพร้อมเนาะครับเนาะครับ
ไหนๆว่าสิ
ครับมาเบิ่งห้วยนำกันครับ
มามามา
ครับนี่เป็นห้วยเป็นห้องตรงนี้ก็เป็นทางสามผาดทางนี้เป็นห้องครับ ครับอันนี้เป็นความเชื่อของส่วนบุคคลครับ ครับ ผู้ใดมักก็จังว่ากันไปเนาะครับเนาะครับรัฐบาลเด้อครับเด้อครับงวดวันที่16ล่ะครับ16มิถุนาครับ ครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืม
เป็นเครื่องชั่วโมงพุ่นบ่
ครับ ครับ อันนี้เป็นห้องครับอันนี้เป็นห้อง ครับตรงนี้ก็เป็น ตรงห้องมาล่ะครับ ครับ ครับ นี่เป็นห้วยครับห้วยใหญ่ครับห้วยใหญ่ห้องก็ลงมาจากป่าช้าพุ่นล่ะครับ นี่ครับภูมิเจ้าที่เพิ่นอยู่นี่ครับ ครับตรงไร่ตรงนาเนาะครับเนาะครับ ครับ ครับ หลายช่องครับ มื้อนี้มาเบิ่งนำกันเนาะครับเนาะ ครับ หลายช่อง ครับ สำหรับตัวเลขก็เห็นไปนำกันเนาะครับเนาะ ครับ ตัวเลขเดี๋ยวก็สิเขียนลงให้เบิ่งแหละครับ เขียนลงให้ FC เบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ ว่ามีตัวใดแน่ครับ ครับ
กดโป้กดหยังลงหยังไป
ครับ หลายครับ มื้อนี้ครับ เพิ่นถืกหนักอยู่ครับ จัดหนักจัดเต็มครับ ครับ เบิ่งไปนำกันเนาะครับเนาะ ครับ ไปเรื่อยๆ ครับ
หนูก็หัวก็เปิดเดือนนึงเต็ม เต็มหมู่บ้านนี่ล่ะ เต็มเดือนหมู่บ้านนี่ล่ะ
หลายช่องครับ หลายช่อง
อยู่ทงบรรยากาศ เอาบรรยากาศดีๆ มาฝาก
สวยๆ ครับ
แล้วเต้นอันนั้นไม่ได้หลายค่ะกันนะ ที่แม่เต้นอยู่หัวหัวกัน
ตั้งไว้เลย
ได้หลายค่ะ
ตั้งไว้เลย เตือนตั้งไว้โลด